สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแจ้งสิพามา เที่ยวเนาะค่ะพี่น้องหิมะไปแล้วเซาหนาวแล้วต้นไม้บ่หนาแล้วยายแจ้งสิพามาเบิ่งบันไดเนาะค่ะบันไดในหมู่บ้าน นี่เป็นลานจอดรถค่ะพี่น้องตารางนี่สิเป็นลานจอดรถเนาะ ขึ้นไปทางเทิงนี่สิเป็น สำนักงาน หม่องเฮามาขอวีซ่าหรือว่า สำนักงานในอำเภอเขาเจ้าเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ายายแจ้งสิพาขึ้นไปเบิ่งบันได ข้างเทิงนี่สิเป็นเขาค่ะพี่น้องตารางนี่เป็นหมู่บ้านเดียวกันค่ะแต่ว่าเป็น ข้างล่างนี่สิเป็นใต้เขาข้างเทิงนี่สิเป็นเทิงเขาเด้อยายแจ้งสิพาขึ้นไปค่ะพี่น้อง บันไดขั้นแรกค่ะพี่น้องนับซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปนำกัน ถ้าหน้าร้อนนี่ต้นไม้มันขึ้นมันสิหนามันสิปกคลุมไปเบิดค่ะพี่น้องนี่ ขึ้นมาแล้วค่ะ ตารางนี่สิเป็นหม่องจอดรถเนาะค่ะยายแจ้งอยากให้เบิ่งนำในเมืองที่ยายแจ้งอยู่ นี่ต้นไม้เขาบ่ได้ตายเด้ค่ะพี่น้องนี่เขาเป็นต้นไม้ที่มันร่วงหน้าหนาวใบไม้ก็สิร่วงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ มา ไปนำกัน เทิงๆก็ยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่เป็นบางระยะเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ตารางจะเป็นหม่องจอดรถค่ะพี่น้องนี่ ขึ้นมาสูงจักหน่อยละค่ะพี่น้อง เป็นบันได นี่เป็นในเมืองที่ยายแจงอยู่ ยายแจงที่ว่ามาเที่ยว ที่เป็นต้นไม้แห้งนี่เขาบ่ได้ตายค่ะพี่น้องเขาหน้าหนาวเขาก็สิใบเขาก็สิร่วงโรยไปนำเนาะ นี่ค่ะ บ่พานับบันไดค่ะพี่น้องแต่ย่างก็เมื่อยแล้ว นี่ขนาดยายแจงออกกำลังกายทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้อง แต่อย่าย่างเร็วขึ้นบันไดจังซี่ค่ะพี่น้องมันสิเมื่อย คุณน่ะคนไว้ท้องเนาะ สูงขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องนี่ เป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเป็นในหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ ก็มีคนย่าง นี่ ในหมู่บ้านเฮา ขึ้นมา เมื่อยค่ะได้เซาเมื่อยเลยส่ายกล้องให้หมู่เบิ่งไปเรื่อยๆ ข้างเทิงสิเป็นสตาร์ทเวลามีคนยายแจ้งสิหันกล้องออกจากบันไดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าก็มีพี่มีน้องเพิ่น มาย่างคือกัน เพิ่นก็มีพักให้เซาคือกันค่ะพี่น้อง เซาเป็นพักๆไปเนาะ นี่ค่ะ ตาราง หิมะเบิด หิมะเบิดยายแจ้งอยากให้เบิ่งนำ ตอนนี้มีคนย่างขึ้นบันไดค่ะเฮาส่ายออกจากบันไดจักหน่อยเนาะ ให้สิทธิ์ของคนอื่นนำ นี่ค่ะอีกสูงค่ะพี่น้อง ถ้าเมียอยู่ค่ะยายแจ้งเมียอยู่ เมืองหลังคาบ้านคนไปก่อนเนาะ นี่ มีคนย่างมาเฮาก็ให้เพิ่นออกจากกล้องเฮากันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ถ่าจักหน่อย ขึ้นเขาค่ะพี่น้อง ขึ้นเขาลงเขา นี่ ตอนนี้ตอนเที่ยงค่ะ พวกข้าราชการเพิ่นอยู่เทิงๆ เพิ่นก็ย่างลงมาตาราง เพิ่นมาหากินข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ตึกรามบ้านช่อง ถ่ายคนเบิดสามพี่น้อง แต่ว่าบ่เบิดดอก แต่ว่าสิถ่ายกล้องออกนี่จากเพิ่นเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปแล้ว นี่ คนทำงาน เพิ่นทำงานราชการ เพิ่นก็อยู่เทิงๆ นี่ มันเป็นสำนักงานค่ะ เทิงๆ เพิ่นนี่สิเป็นหม่องมีมาขอวีซ่าก็อยู่ข้างเทิงนี่ค่ะพี่น้อง สูงเลยเด้อนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ ถ่ายลงไปหม่องจอดรถบัดเนี่ย ยายแจ้งอยากให้เห็นนำเนาะค่ะ หลังคาหมู่บ้าน ข้างเทิง นี่ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิมีบันไดให้แยกสองข้างเนาะ ซ้ายขวาลงมา ผู้ใดอยากย่างเข้าไปทางซ้ายก็ไปได้ ทางขวาก็ไปได้ ย่าง การออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เมื่อยเด้อนี่ นี่ เดี๋ยว ยายแจ้งสิพากันไปเบิ่ง ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งหม่องจอดรถ กับหม่องตารางค่ะ เห็นหม่องจอดรถพออิงปิงนี่บัดนี้ เสียงเซาค่ะ ถึงเขา ถ้าขึ้นมาถึงเขาจั่งซี้ก็เห็นหมู่บ้าน เห็นฮอดพุ้นค่ะ ทางด่วนไกลๆ พุ้น รถแล่น นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาโผล่กำแพงตรงนี้เข้าไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ประตูผ่านเข้าไปอีกช่วงหนึ่งของข้าราชการเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่ ก็สิพาเข้ามาแค่นี้ค่ะพี่น้อง เทิงนี้ก็สิเป็นหม่องสำนักงานเขาเจ้าเนาะ สำนักงานข้าราชการเพิ่น นี่ พาลงค่ะบัดนี้พี่น้อง ขึ้นมาแล้วพาลงบัดนี้ พามาเบิ่งบันไดซื่อค่ะพี่น้อง สูง นี่แหละค่ะ อย่าหาทำ ยายแจ้ง <laughs> อยากให้เบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้อง ฮะ เฮาสิลงไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ไป หนึ่ง สิพานับขั้นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไปลงกัน ผู้ใดอยากให้ยายแจ้งเฮ็ดคลิปหยังก็แนะนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ยายแจ้งบ่จักว่าสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พี่น้องเบิ่ง แต่อยากเปิดช่องขึ้นมาค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากให้พี่แนวน้องแนะนำว่าอยากเบิ่งหยัง อยากให้ยายแจ้งพาไปเบิ่งหยังเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าไปได้เฮ็ดได้ ยายแจ้งสิพาไปเบิ่งเฮ็ดให้ แต่ว่าฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแจ้งนะ ยายแจ้งสิพามาเลาะ อาจสิบ่ โอ้ย เมื่อยทั้งเว้าทั้งเมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ยืนพักผ่อนกันค่ะ <laughs> เซากัน ซั่วสิลงไปฮอดรถ มาซื้อกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ มื้อนี้หิมะบ่มี บ่หนาวหลาย ก็เลยพาย่างขึ้นมาได้ มีแดดค่ะมื้อนี้พี่น้อง บันไดนี่ก็เป็นร้อยๆ ขั้นพู้นเด้อค่ะพี่น้อง แต่ยายแจ้งออกกำลังกายทุกมื้อก็เลยขึ้นได้ แต่ปะคันขึ้นได้ก็เมื่อยคักค่ะ ถ้าซั้นก็ไปก่อนค่ะพี่น้อง มื้อหน้ามีหยังใหม่ๆ ยายแจ้งสิถ่ายให้เบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้อง เที่ยวทั่วไปกับยายแจ้งเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สุขภาพแข็งแรงจุผู้สุคน สวัสดีค่ะ